แล้วเวียดนามเป็นไงบ้างอะเมาส์หน่อยดิ
เวียดนามเหรอ ผู้ชายก็ดีนะยามมาดี
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอนอีกแล้วนะคะกับ แล้ววันนี้นะคะก็มีแขกรับเชิญพิเศษ คนเนี้ย จริงๆแอนไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวเหมือนคุณแพรเหมือน EP ที่แล้วนะเขาเป็นลูกค้าของแบรนด์เรานะคะ Makeup No Makeup แล้วนางก็เป็นมิสอาเซียน 2017 ด้วย ขอต้อนรับคุณกรีนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อนให้คุณกรีนแนะนำก่อนว่าคือเป็นอะไรอะเข้าประกวดหรอเป็นหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็น
ตอนนี้ทำงานอะไร
มิสอาเซียนเฟรนชิพนะคะชื่อกรีนธนาลีก็จริงๆเป็นนางแบบเนี่ยแหละทำงานในวงการเป็นพวกถ่ายแบบเดินแบบถ่ายหนังสือโฆษณาอย่างเงี้ยจนมีโอกาสได้ไปประกวดเป็นมิสอาเซียนเฟรนชิพที่เวียดนามก็คือมันก็จะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรอะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่าง
อืม อืม อืม
AEC ดูแลเรื่องพวกเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็วัฒนธรรมพื้นบ้านสานสัมพันธ์อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม แล้วคือนางอ่ะดีแบบขนาดว่าแบบใช้ดีแล้วคือนางมาแบบให้5 ดาวในเพจ
คือครั้งแรกเราเจอเพราะว่าเราไม่ชอบแต่งหน้าใช่ไหมก็คือคุยกันอย่างเงี้ยว่าไม่ชอบแต่งหน้าแล้วคนขี้แพ้ขี้แพ้แบบสุดๆก็เลยจะพยายาม
เออ หน้าแพ้ง่าย
ใช่หาอะไรก็ได้ที่เราธรรมชาติมากอะไรเงี้ยเราก็เจอตัวนี้เราก็โอเคสั่งซื้อมาปุ๊บแล้วเราใช้เราชอบเราก็ไปกด5ดาวเลยจ้าเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันคือมันดี
พี่แพ้ เออ อืม เดี๋ยวนี้เข้าเรื่องเลย
จ้ะ
ไหน makeup คะ makeup ที่เอา
เอาอะไรก่อนดีคะ
skincare ก่อนเอามาทั้งถุงเลยค่ะมีอะไรที่แบบ
คือเราจะบอกว่า
เลิศเลิศ
เราขนมาเกือบจะทั้งบ้าน เพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าตัวไหนดีสำหรับเราคือผู้หญิงที่เป็นคนขี้แพ้อะมันจะค่อนข้างเหมือนแบบมีตัว
เออ
protect ตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอะขี้แพ้ขั้นสุดแล้วเราก็อยากจะแชร์สิ่งที่
อืมอืม คือแพ้ง่ายมากๆเลยใช่ปะ
ใช่สิ่งที่ทุกคนเดี๋ยวนะแสดงความลบตัวเนี้ยคือถ้าสังเกตนะคือเป็นจกๆแล้วอะคือมัน
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนเจลใส่ผมเลยอ่ะ
หมดแล้วไงคือมันเป็นจกๆเพราะว่ามันหมดแล้วเนี้ยคือเป็นเจลว่านหางจระเข้บริสุทธิ์ 100% คือเปิดไปก็ไม่เจอใดอะเพราะว่ามัน
ไหนขอดูหน่อย ขอซื้อที่ไหนคะ
ซื้อตามร้านสมุนไพรเลย
อ๋อ
ไม่สามารถมาบอกเซเว่นอะไรไม่ได้นะ
เขาไม่มีชื่อแบรนด์เหรอเขาชื่ออะโลเวล่าเจลเลย
น่ะเขาไม่ คือตัวเนี้ยคือถ้าเกิดใครขี้แพ้หรือแบบกลัวว่าจะ protect ฝุ่นฝนอะไรเงี้ยลงไปก่อนเลยก่อนที่ชีวิตนี้จะไปเจอกับอะไร
ทำไม
มาต่อตัวนี้ก็คือเป็นพวกเกี่ยวกับ
อันนี้เดี๋ยวลองไปหาดู
ผื่นจุดแดงๆช่วยลดแค่นี้เพราะมันทำมาจากชาเขียว
ของอะไรอ่ะ
และ อันนี้ของอะไรวะ
อะไรนะ
Nature Republic ป่ะ
ใน Nature Republic เราไม่เคยใช้นะ
ใช่ คนที่แพ้ในส่วนใดของโลกนี้ Physio Gel
ใช่
นะจ๊ะไม่ต้องไปหาตัวอื่นได้ Physiogel คือดีที่สุดแล้ว
อืม แต่เรารู้สึกว่าเนื้อมันหนักเว้ย
ใช่คือสมควรจะทาแบบก่อนนอนถ้าเรารู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวบีบเอง
อันนี้ AI ขอโทษ
จ้ะนั่งเพลิน
ไม่บีของเขาออกมาขนาดนี้ได้ไงวะ
อันนี้คือดีเพราะว่ามันคือเหมือนควบคุมพวกแบบเกี่ยวกับเรื่องแบบ
ทาคอเลยได้ไหม
sensitive skin อย่างแรงอะตัวนี้ก็ใช้ตอนกลางคืนก็ได้มันไม่ได้หนักขนาดนั้น
อ๋อเฮ้ยแต่เนื้อมันก็ไม่ได้ ไม่เพราะว่าเราอ่ะเคยใช้ตัวแบบตัวแรกๆของเขาเลยที่เขาดัง
ที่มันเพิ่งทำมาใช่ไหม
ตัวแรกเลยตัวแรกเลยนะแล้วแบบหมอแนะนำไงแต่เนี่ยเชื่อไหมรู้สึกว่ามันเป็นเจลแล้วมันเคลือบผิวคือกลายเป็นผด
มันจะแบบ
ไม่แต่เราไม่ได้
ดูรักษา
แต่เราใช้ไม่ได้เว้ย
แต่เราได้นะ หรือได้นะ
อ่ะคืนค่ะ
อ่ะคืนอ่ะทาไปเลยระหว่างเมาส่วนอันสุดท้ายอันเนี้ยคือว่า
เออ อันนี้คือลงก่อนเลย
ลงไปเลยจ้ะลงไปเลย อันเนี้ย
อ่ะแล้วไงต่อ
ไม่คิดว่ามันจะดีมันคือ L'Oreal ใช่ปะเรารู้สึกว่าเราเป็นคน
เออ อะไรกันอะ
หน้าแบบ
ทำไมมันเยอะขนาดเนี้ย
ก็เขาเป็นคนขี้แพ้เนี่ยนะเราจะแบบเราไม่
sleeping mask แล้วเขาไม่มีน้ำหอมมันแบบ
ไม่มี
เออเหรอ
คือมีป้าไม่รู้ว่าแต่ไม่แพ้อะ
เออแต่ใช้แล้วไม่ได้แพ้อะไร
แล้วมันทำให้หน้าชุ่มมากเลยนะเหมือนตื่นขึ้นมาเราหน้าฟูอ่ะเพราะปกติเราแบบเหมือนพอมันแพ้ไอ้ช่วงที่เป็นรอยหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างเป็นขุยๆใช่ไหมแต่อีนางนี่เขาทำให้เราแบบหน้าฟูขึ้นมาได้เราก็เลยรู้สึกว่า
หรอ อืม เออ จริงเหรอ
มันดีแล้วเราไม่แพ้
เออน่าใช้อ่ะอ่ะไหนไหนเราเอามาดูซิเครื่องสำอาง
อ่ะ อันนี้จ้ะจบหน้าชิ้นแรกยังคงดึกดำบรรพ์อยู่ที่เดิมนะจ๊ะนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นกลุ่ม
โอ้โห ตบมือให้นางจริง เลิศ
ของ
ของนางเยอะนะ
เมคอัพที่แต่งไม่เป็นแต่แบบรู้สึกหงุดหงิดอะเวลาแบบเราไปแต่งหน้าแล้วเฮ้ยไม่มีสิ่งแล้วอยากเติมเองเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยซื้อ
เออ อืม แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันปะ
อย่าเปิดนะเพราะว่าถังที่หลังนางก็
ข้ามกันเนาะอ้าวนี่นางก็มีโพนี่เอฟเฟกคือนาง
ไม่มันแต่ง
request คือนางบอกว่า
ใช่
วันนี้ขอไม่จับฉลากนะคะแต่ขอ request อยากแต่งหน้าแบบสไตล์โพนี่ที่แบบเป็นสาวเกาหวานแหววแบบเอาให้หวานที่สุดเพราะนางไม่เคยหวานก่อน
เพราะว่าไปเจอ ใช่ ก็เลยไม่เคยหวานก็ซะหน่อยแต่ทีเนี้ย
อันนี้ก็คือของเขาใช่ไหมเอาจริง
ไม่แน่ใจอ่ะคนนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่
อ้าวหรอ
ถูก
อ้าวเราไม่รู้จักนางเนาะแต่เราเห็นไงเราเห็นว่า
อ่ะ อ๋อแต่ชอบลุคนางมาก
อีเล็บที่เรา
อ่ะงั้นขอเข้าไอจี
ไป
ของนาง คือฉันต้องหวานด้วยนะเพราะว่า
เพราะว่าเรา request
ใส่ชุดมาแล้ว
เราดูนางแต่งหน้าคือ
ไหนดูดิ
โอ้ตายละ
อันนี้แล้วกันแต่ของไม่ทำแค่หัวใจ
ทำสิเพราะว่าอย่าเพิ่งลุคที่ฉันเลือก
หวานให้สุด
ลุคที่ฉันเลือกนี้นั้นก็
ไหน โอ้โหอันนี้คือมันแบบแซ่บ
แก้มต้องหัวใจนะแก้มต้องหัวใจไม่งั้นไม่ได้นะ
จริงเหรอมันก็ตลกอ่ะหน้าเราไม่ได้แบบอิ่มเอิบขนาดนาง
คือจุดเนี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนะจุดนี้ต้องขั้นสุดนะ อย่าขำค่ะไม่ค่ะเราเอาจริงค่ะ
เออโอเค
มานะตามนี้
อ่ะตามนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า finish look แล้วเราจะไปออกงานวัดหรือไม่
คือต่อไปอ่ะแอนอาจจะต้องให้คนอื่นที่แต่งหน้าเก่งๆอ่ะ
มา
มาบัฟกับแขกรับเชิญเพราะว่านี่ไม่รอดอ่ะเมื่อกี้เราลง
เพราะว่าคือแขกบน
skincare ไปแล้วเนาะตอนที่เราพูด
โอเค
ตอนนี้เราก็มาลงไอ้นี่เลย ขาดไม่ได้ค่ะ Sunscreen Foundation นะคะ เหมือนเดิม
จ้ะ
เป็นกันแดดผสมรองพื้นและเป็นแป้งในตัวนะคะ พอทาเราก็ เปลี่ยนเป็นแป้งเลย ไม่ต้องทาแป้งทับ แต่ถ้าใครที่หน้ามันแบบมันเวอร์ๆอ่ะก็ทาได้ได้ได้ไม่ว่ากัน
ก็ใส่ไป หรืออย่างเราเนี่ยบางทีเราไปออกงานเราเป็นพวกชอบมีจุดแดงจุดด่างก็ conceal
เออช่วยได
ตรงช่วงนั้น้เบาๆ
เออ ไม่แล้วเนี่ยเธอรู้ไหมว่าที่เธอเลือกมาเนี่ย คือเขาเป็น makeup artist ที่แบบระดับโลกนะ
ไม่สิ ถ้ารู้ก็คงไม่ ไป ที่เราไม่มีสมรภูมิมันก็จะเนียนเห็นปะแต่ตรงที่มีสมรภูมิเราก็ช่วยเหลือตนเองนิดนึง
เออ เออ เห็นจีนแบบไปถ่ายแบบแบบต่างประเทศด้วยอ่ะ
อ่า
เออคืออะไรอ่ะไหนเมาส์หน่อยดิ
เออใช่ก็คืออยาก เราก็คือพอหลังไม่จริงหลังจากได้มงหรอกจริงๆก่อนไปประกวดอ่ะเราก็เหมือนมี
เออ
contact ที่จะอยากไปแบบเป็นนางแบบ go inter อยู่แล้วก็คือจะส่งออกไปทางแถบพวกเอเชียพวกฮ่องกงไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยจีนอ่ะอยู่
อืม ทำยังไงอ่ะเผื่อน้องๆ คนที่ดูอยู่เขาแบบอยาก
อ่ะก็ คือให้เก็บ port จากการทำงานอย่างเช่นอ่ะ look เปรี้ยว look หวาน high fashion หรือแบบ
อืม
look กีฬา
อ่า
nature แบบ beauty อะไรอย่างเงี้ยเออก็พยายามเก็บรูปเอาไว้ที่มัน
แล้ว
high quality หน่อยเพราะว่าเวลาเราส่งงานอ่ะมันก็
อืม
จะใช้ตรงเนี้ยในการแบบเป็น port ของเราที่จะส่งต่อไปให้ลูกค้าดูแล้วมันก็จะมีโอกาสมากในการที่เราจะได้งานเมืองนอกอะไรเงี้ยอะไรคะ
อุ๊ย เออ หล่นหล่นอ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อเล่า
เออประมาณเนี้ยแล้วเราก็คือหาเอเจนซี่ที่เรารู้สึกว่าเออเราพอแบบ
เออเราไปหายังไงอะเอเจนซี่ไหนลองเล่าสิ
เราก็สุ่มเอาจริงๆเรารู้จักกับพี่คนหนึ่งอยู่นะพี่ไม่รู้ชื่อเปล่าเออเป็นว่ารู้จักใช่ไหม
เออเอาเป็นว่ารู้จักอ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วเขาก็เลยเหมือนแบบดูแลเราอยู่แล้วในส่วนตอนก่อนที่เราไปประกวดกับเขาเป็นแบบประกวดนางแบบมาก่อนเนี้ยเขาก็ดูแลมาต่อเนื่องเราก็รู้สึกว่าเออที่เนี้ยน่าจะ
อ๋อ ประกวดนางงามอันนั้นนะนะใช่ไหม
ใช่ที่เนี้ยน่าจะส่งเราไปนอกได้เราก็เลย เออลองถามเขาดูแล้วเขาก็ส่งเราไปได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยส่งต่อเนื่องมาจนถึงล่าสุดที่ไปไต้หวัน
อ่าฮะ อ๋อนี่คือไปถ่ายแบบอยู่ไต้หวันเลยเหรอ ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นกี่เดือนกี่ปี
3 เดือน
อุ้ยดีอ่ะอยากไปถ่ายบ้างอ่ะ
มันก็ดีขึ้นไม่มันก็ดีขึ้นไม่ดีขึ้นคือมันไม่ดีตรงที่ว่ามันจะเหงามากไม่มีเพื่อน
อ้าวแล้วมันเป็นงานอะไรถ่ายแบบเอาเมต้องถ่ายนานขนาดนั้น
คือมันเป็นการแบบว่าการที่เราไปอยู่อ่ะคือเหมือนคล้ายๆเขาซื้อตัวเราไป
เหมือนอารมณ์เหมือนฝรั่งที่มาอยู่ในไทย
ใช่เหมือนอารมณ์เหมือนเขาซื้อตัวเราไปแล้วเขาก็ หางานให้เราเราก็ไปลุ้นเอาตรงนู้นว่าเราจะได้งานไหมอะไรเงี้ย
เออ อืม
ที่ฉันแคปคอนซีลเลอร์ที่สมรภูมิฉันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เจ๋งจริง ต่อต่อนั่นแหละ นี่อย่าเพิ่งขอไม่ได้ได้อะไรจากนางนะแต่คืออันเนี้ยเราไปตามตอนที่นางลดราคามันเป็นคล้ายๆ
เออ
travel kit อะ
แต่เลิศเนาะไหนเอามาดูดิมีสีอะไร
ในเนี้ย มีทุกสิ่งตั้งแต่ ทาตาไปจนถึงแก้ม ไฮไลท์และ blush on แล้วก็มี
อืม
inliner ลิปสติกสองสีมาจ้า
อืม
พันบอกราคาด้วยนะ1,600กว่าๆแต่ว่า
บอกได้บอกได้
ก็โดนภาษีไปด้วยละค่ะ ก็
ซื้อที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ถูกเท่าไหร่ สั่งมาเด้อคิดมา
เอาจริงเหรอต้องโดนด้วยเหรอ
เพราะว่าที่ไทยไม่มี
ต้องโดนด้วยใช่ปะ
นิดนึงอ่ะ ไม่เท่าไหร่แต่ว่าคุ้มถือว่าเป็น
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไม่สามารถซื้อหมดนี้ได้ในช็อป
แพงไหมเนี่ยอันเนี้ยเท่าไหร่
อันนี้1,600มันเป็นคอลเลกชันตอนแบบที่เขามาไม่รู้ว่าตอนนี้มีอยู่ไหมแต่ว่าแนะนำว่าให้
1,600
follow นางแล้วไปตาม
คือดีใช่ปะ
ดีมาก pigment ของสีของนางเนี้ยค่อนข้างดี
ของเราจะแต่งนี่แล้วใช่จะกรีดอายไลเนอร์แล้ว
เสร็จแล้วหรอ ทำไมเสร็จแล้วอ่ะ
มันก็
หันมาสิ
กล้าจะบอกว่ามันก็ง่ายง่ายไม่รู้อ่ะ
ทำไมของฉันเป็นเหมือนกุ้งยิง
ไม่แต่สวยนะ
แต่ reference ของเขาคือแบบ
ขอดู
แจ๊ดอะชมพูแจ๊ด
จริงๆมันต้องแดงกว่านี้ด้วยซ้ำแต่มันไม่มีสีแดงไงมันได้แค่นี้ก็แค่นี้แหละ
ใช่ไหม ใช่
แล้วเวียดนามเป็นไงบ้างอะเมาส์หน่อยดิ
เวียดนามหมอ ผู้ชายก็ดีนะยามมาดี
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือทุกวันนี้คือกินกันเป็นยา
ใช่ เบาเนาะแป๊บหนึ่งคือจริงๆนะพยายามแบบเพราะว่าเราจะไม่ได้ออกไปไหนมากใช่ปะทุกครั้ง
ก็เลยจะกินกันกับยามอ๋อไม่ได้
ไม่ใช่ มันเป็นความสังเกตของเราเวลาเราออกไปไหนอย่างเงี้ย
เกลียดอะ
คือแบบคนที่เราเจออะตามร้านอาหารอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็เพลียนะแต่ว่าพวกบอดี้การ์ดเราอะที่เป็นยามเป็นทหารอะคือหน้าดีไม่รู้
อ๋อทหารก็ใช้คำว่าทหารไหมล่ะ
เออไม่รู้ว่าเขา ก็บางทีก็มาในรูปแบบยามไงถ้าเกิดว่าทหารเขาใส่ชุดสีเขียวไงแต่พอยามเนี้ยเป็นชุด
แต่ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จัดนะไม่ได้จัดว่ายาม
อืมอืมอืม
ไม่คือหน้าที่ยามแต่อันนี้คือคุยกันขำๆ
เออเออไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกเพราะเขาก็ดูแลเราดี
ของโพนี่ลุคเนี้ยคือเขาต้องปัดเป็นรูปหัวใจ ซึ่งไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เนาะว่าไหมเพราะว่า ความเป็นโพนี่อ่ะ
เราก็ไม่
ความเป็นแอนอะ
ไป
แต่อันเนี้ยเราดูไม่ออกจริงว่าเขาไฮไลท์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงเพราะว่าแบบหน้าเขาขาวหมดเลยอ่ะ
เอยเราว่าเราเชื่อมโยงได้อยู่แกะแพดก็ได้เต็ม
งั้นเราขอแบบปัดแบบ feel แบบเกาหลีที่มันแบบโหนกแก้มสูงๆ ก็เอาเป็นเหมือนแบบเล่นเฉดสี ตาแล้วก็แก้มชมพูแล้วปากก็แดงมาเราจะทาปากแล้วนะ
อันนี้แล้วกันดู อะไร พักจ้ะ
ซื้อมาใหม่ ของแบรนด์อะไรนะ
ของอะไรอันนี้ไม่ใช่
สาวสีอะ ของ
อ๋อของสีจาน
เรือของ มันต้องเป็นเหมือนแบบมีความโอ๊ยยากโอ๊ย ดูดิแล้วแบบเป็นการเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคือถ้าเป็นแบบพวกแบบร็อกเกอร์หรือ makeup artist อะไรเงี้ยเขาก็จะเหมือน blend สีกันเนาะเหมือนเอาสีมาผสมอะไรเงี้ย
เออ แต่อีกเนี้ยไม่มี skill ไก่กา
นี่ทำไม่เป็น ไก่กาอาราเร่มากอย่าว่ากันนะคะดูสนุกสนุกขำๆไป เฮ้ยแต่ว่าของอันเนี้ยเขาก็ดีนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยทาสีอะติ้นแดงดื้อ
ปากฉันแน่นเกินไปแล้วต้องแงะออก
แดงแบบทีมงานทุกคนตกใจนะคะเพราะทะลุกล้องออกมาเลย
ขำคิกคักเลยนะจ๊ะ
แล้วก็ติดฟันด้วย โอ้โหมีลุกค่ะตายแล้ว
ในที่สุดนะคะ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเดี๋ยว
เราสองคนก็แปลงร่างมาเป็นนี่คือตัวอะไรเซเลอร์มูน
คือนางอยากหวานแล้วนางก็แบบอยากทำผมทรงนี้นี่ก็คิดผมไม่ออกว่าเอาตามแล้วคือเกิดมาตั้งแต่แบบ30 กว่าปีก็
ลอกนาง ก็ไม่เคยมีใครทำผมทรงนี้ออกไปข้างนอกในวัยนี้ป้า
แต่เราว่าก็น่ารักดีนะแต่ก็ชอบไหมลุคนี้ถ้าแบบ
ก็ชอบก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการแต่งใช่
เพราะว่าไม่เคยทำใช่ไหม
ถ้ามีกากเพชรช่วงนี้ก็คงจะคิ้วดูแบบ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไงของเธอก็โอเคก็ดูเป็น
หรอ
ไม่เพราะว่าหน้าเธอดูไปกับลุคนี้นึกออกปะ
จ้ะ
แต่หน้าเราอ่ะไม่เราก็เลยรู้สึกว่ามันดูขัดกัน
แต่แบบเกิดมาไม่เคยมานั่งมัดแกะขนาดนี้นะคะ
นี่ก็ไม่เคยนี่ก็พยายามอยู่ให้มันดูขยุม
แต่ก็น่ารักดีเข้าใจแบบคนใสๆ
แล้วก็ได้ เนาะแบบเป็นทรงแบบเบา
แบ๊วๆว่า ใสๆไสยศาสตร์อะค่ะตอนนี้เหมือนไสยศาสตร์มาก
ๆใช่คิดว่าทุกคนคงจะแบบได้รับความสนุกสนานและก็ความอะไรต่างๆที่ดูจะมีประโยชน์
แต่คือก็ชอบใช่ไหมมีอะไรจะแชร์ไหมคะแบบจะฝากผลงานหรืออะไรนู่นนั่นเอ๊ะ
ผลงานเรา
เดี๋ยวได้ข่าวว่ากำลังจะเล่นละครนี่เล่นละครอยู่
ใช่ กำลังจะเล่นละครคงได้ออนปีหน้า
เอาจริง
กว่าดูคลิปนี้คงลืมหน้าดิฉันไปแล้วว่าคืออะไรเกิดขึ้นแต่คิดว่าน่าจะเพิ่งเริ่มถ่ายไงก็น่าจะได้เห็นในปีหน้าเอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ติดตามได้ทางแบบ
ออนปีหน้าเลยเหรอ ไอจี
ใช่ที่ Facebook หรืออะไรนี้ก็จ้างงานได้นะคะทำเป็นทุกอย่างตลกปกฮาอะไร แล้วก็มาเลย
ถ่าย แบบได้หมด
ถ่ายสายสวยงามก็ได้กีฬาก็ได้หมด
ขอเข้าเรื่องของ product ตัวเองก่อนได้ไหม
ไปซะหน่อย
ไปก่อนหน่อยลืมเพราะว่า product ของเรานะคะอย่างที่บอกว่ามันมีเฉดสีเดียวคือมันปรับสีผิวได้ด้วย
ถูก
คุณกรีนเนี่ยกับแอนอะคนละสีผิวเลย
ใช่ เราไม่ต้องเทียบก็สามารถเห็นได้นะคะไม่ต้องเทียบให้มันมากกว่านี้
มันเอาเห็นไหม คือคุณกรีนก็จะสีเข้มกว่าของผิวเราซึ่งก็ปรับสีผิวได้ปกติเลยแล้วนี่คุณกรีนก็ไม่ได้ตบแป้งนะใช่ปะ
ใช่ ใช่ โนไม่มีอะไรเลยก็คือนี่คือผิวที่ฟินิชไปแล้วอะไรเงี้ย
คือง่ายมากเพราะว่า มันเหมือนแบบมันไม่ได้ลอยไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ไม่ลอยแล้วคือมันเป็นอะไรสำหรับคนขี้เกียจเนี่ยสำคัญ
ใช่ต้องบอกว่าเอาจริงมันมาจากเราแหละ
เฮ้ยเราแบบเราอยากออกจากบ้านใช่เราอยากออกจากบ้านแล้วว่ามันไม่ได้เราขี้เกียจเอาพอจบเงี้ย
คือมันง่ายๆไงแล้วมันก็เนียนแต่หน้าเนียนมากเลยนะตอนนี้หน้าเนียนมาก
ใช่หน้าเนียนยกเว้นสมรภูมิเบาๆก็ข้ามมันไปเนาะตรงส่วนอื่นตรงส่วนอื่นก็โอเคมันก็ต้องช่วยกันจะให้ทุกอย่าง
ก็ใช้คอนซีลเลอร์ช่วยทับหน่อย
perfect เป็นไปได้ปะ
แต่ว่ารู้สึกมันรู้สึกไม่หนักหน้าใช่ปะโอเค
ใช่ เบาเบาเลยแล้วก็แบบเป็นแป้งแล้วเรารู้สึกว่าพอตัวเดียวอยู่แม้กระทั่งแม่เราก็ขโมยไปแล้วก็
แม่นางก็ใช้อันนี้พูดจริงๆ
แม่ขโมยจ้าคราวที่แล้วเจอนางบอกว่า หลอดเก่าหมดไปแล้วเนื่องจากหม่อมแม่ได้ทำการบีบแล้วก็ไปใส่ถุงปนแล้วก็เอาไปแล้วค่ะ
อืม แต่ว่าเห็นบอกว่าพอไปอยู่ที่ไต้หวันป่ะที่ไปเดินถ่ายแบบอะไรเงี้ยเหมือนให้เพื่อนที่เป็นแบบ
อืม ใช่ ใช่เออ
ต่างชาติใช้ด้วยเห็นเมามาอืม
ก็คือให้เพื่อนคือตอนนั้นเหมือนพอสั่งเสร็จแล้วอยู่ไทยแล้วเพื่อนบินมาหาเราก็ให้เพื่อนนะเอามาด้วยแล้วเพื่อนคนที่ลองอ่ะก็จะมีทั้งผิวขาวจั๊วใช่ไหมแล้วก็ผิวที่เป็นแบบผิวสีเลยเพราะว่านางเป็นครึ่งแอฟริกัน
อืม
ก็ทาด้วยกันใช
อืม คือ เข้มไปเล่ย
ก็คือทาพร้อมใช้ด้วยกันเพราะเพื่อนอาจจะขโมยของใช้อยู่แล้วเพื่อนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเฉดสีผิวนะมันก็คือแบบไปกับใช่ไม่ว่าจะขาวหรือเหลืองหรือผิวเข้มหรืออะไรมันไปได้หมด
อืม ทุกคนชอบ อืม งั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวถ้าคุณอยากติดตามคุณกรีนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น IG ให้ Instagram ค่ะ Facebook ด้วยได้ป้าหรือว่าเอาแค่ IG
ได้เอาไปเลยเอาไปทุกสิ่งที่มีไปเลย
เพราะว่าเผื่อใครที่แบบเผื่ออยากปรึกษาอันนี้เมาส์มอยจริงๆคือเหมือนแบบอารมณ์แบบถ้าอยากจะจ้างคุณกรีนก็จ้างได้แต่ถ้าใครที่อยากจะแบบเฮ้ยพี่กรีนหนูอยากเป็นโมเดลบ้างอยากอยู่
อ่าได้เลย ใช่อยากไปนอกหรืออะไรเงี้ยปรึกษาได้เลยไม่
หรืออยากประกวดนู่นนี่นั่นก็สามารถคุยได้ถ้านางว่างนางก็ตอบแหละแต่นางเป็นคนใจดีเพราะไม่งั้นนางไม่มาหรอกยอมนะสดเอาจริงนี่คือลากลูกค้าจริงๆมานะ
มีปัญหา ล้มมาเลยค่ะ อืม
ต้องยอมนางวันนี้ต้องขอแล้ว
จ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณกรีนขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดู
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
See you later.